กลัวแล้วนะ
โอ้ เหนื่อย เอาไง
ตรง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 
ไป
เล่นน้ำมูลเลยก่อน
ทำไม
เอาเสียง
ขอโทษได้ก็
เออ โรงเรียน Phiriyalai จังหวัดแพร่ร่วมกับห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์รุ่นที่5โรงเรียน Phiriyalai จังหวัดแพร่เสนอ โคนันเจ้าหนูยอดนักสืบตอน737เที่ยวบินมรณะ ใช่ไหม
เปลี่ยนชื่อโคนันเป็นไหนก็ได้ เป็นแห่งก็
ถึงตัวจะเป็นเด็กแต่สมอง ถึงตัวเอ้ยว่ะ ถึงตัวจะเป็นเด็กแต่สมองเป็นผู้ใหญ่ชื่อของเขาคือโคนัน
อะไร
ณท่าอากาศยาน ณท่าอากาศยานสูงเม่น
วันนี้ผม
ยุบยัง นั้น ผมยุบยัง
สาม
ดึงดึงดึงเรียนผู้โดยสารสายการบินที่แปซิฟิกเที่ยวบิน
เอ้ยเพิ่ง ดึงดึงดึงเรียนผู้โดยสารสายการบินคาที่แปซิฟิก อ่ะ พูดเลย
ดึงดึงดึงเรียนผู้โดยสารสายการบินคาที่แปซิฟิก
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ดึงดึงดึงเรียนผู้โดยสารสายการบิน โอ้บ่ได้ไงบ่ต้องเอาได้ก็คาที่กระแตนเนี่ย
เอาใหม่เอาใหม่
ดึงดึงดึงเรียนผู้โดยสารสายการบินคาที่แปซิฟิก เที่ยวบิน TG 737สูง สูง
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่สูงไม่ไปเลยสูงไม่ไปเลยสูงไม่ไปเลย
สูง
สูงไม่ไปเลย
ดึงดึงดึงเรียนผู้โดยสารสายการบินคาที่แปซิฟิกเที่ยวบิน TG 737สูงเม่นหนองม่วงไข่เครื่องบินจะออกจากท่าอากาศยานเวลา 20:30 น.นะคะขอให้ทุกท่านขึ้นเครื่องรอได้แล้วค่ะขอบพระคุณค่ะ
เออ
บ่มีดึงดึงดึงอีกอะ
ไม่มีไม่ นายคงไม่ลืมสัญญานะ เรื่องที่เรานัดกันไว้นะ ไม่ใช่หรอก ที่ฉันขึ้นเครื่องเที่ยวก็ ที่ฉันขึ้นเครื่องเที่ยวนี้ก็แค่อยากไปเที่ยวหนองม่วงไข่เอง ไม่ได้จะจ้องจับผิดอะไรนะ ไม่ได้จะจับจ้องผิดอะไรนายสักหน่อยนะ ฉันไม่ใช่เจ้าหนี้หน้าเลือดอะไร คุย ฉันไม่ใช่เจ้าหนี้อะไร ฉันไม่ใช่เจ้าหนี้หน้าเลือดขนาดนั้นหรอกนะใคร แต่นายก็อย่าเล่นตุกติกแล้วกันฮ่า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  ซ้ำ
ไปเจ้าหนูรีบขึ้นเครื่อง
พอขึ้นเครื่องไปโคนันก็จุปุจุปุ
แล้วอัดเสียงอยู่ไอ้หำเอ้ย
ต่อไปก็ผมมีบทมึงแล้วแหละอีกนานเนี่ย
ยูโกะยามาชิตะหลังจากที่
ไปก่อนเลยไปก่อนเลยไปก่อนเลย
ต่อไปก็เป็นบทยูโกะมาชิตะนะ
แผน
แล้วก็ตะกูภาคต่อ
ทำไมไม่เอารูปกูที่ถือป้ายวันเต็ดวะ
ไม่ได้เลย โชตะ
มัน
เขาซ้อมกันไม่ได้นะ
จันฮะก็มันขาวตัดขาวไงก็เลยทำแบบ พื้นหลังใสไม่ได้
อ๋อ
พอขึ้นเครื่องไปคนนั้นก็เห็นชายคนนั้นขึ้นเครื่องด้วยขึ้น คนนั้นก็เห็นชายคนนั้นขึ้นเครื่องมาด้วย สรุปเจอบทใครวะ
ใคร
มันมี
เอาบทใคร
โคสุเกะด้วย
แม่งมันไม่อันนี้
โคสุเกะเปลี่ยนเป็นใครอ๋อคิดดู
อือถามใบเนี่ย
ใบไม่อยู่ไปสอบอะไรไม่รู้
เออใบไปสอบเออ
สัตว์บกอะ
แม่งเมื่อวานก็
เอาโคสุเกะแม่งเลยเนาะแล้วก็ให้ใครเป็นก็ได้โอเคป่ะ เนาะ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 
เออ งั้นก็กลายเป็นชื่อโคสุเกะไปอะนะแล้วบอกชื่อใบอะนะ
โอ้ชีต
ต้องโคสุเกะเปลี่ยนเป็นอะไรอะ ดูบทจาก เนี่ย เอาเป็น
หาสีให้ชัดก็
แอนัสเหรอ แอนัสแล้วกัน
ไอ้นะ
แอนัส
แล้วคนตายชื่อ
อนัสหรือแอนัส
คนตายชื่อ
อันนี้คืออะไรวะ ไม่ใช่ฮะ
แล้วคนตายชื่อ
คนตายชื่อคนตายเหรอ
บทของ ปกป้องอ่ะ
คนตายชื่ออะไรวะ กูลืมไปหมดละ ไอสัตว์ไหนตายวะ
เละเทะ
ยูโกะมาฆ่าใครวะ
อ๋อคนซ้อมดู
ยูโกะฆ่าใคร
บทฆ่าใครอะบทของ
อินาเบะโคสุเกะทันที
เออ โคสุเกะก็งั้นโคสุเกะก็ชื่อแอนนาเนาะ
โคสุเกะคือคนตายใช่ไหม
เออแล้วระบบของไบร์ทบอกว่า บทของไบร์ทบอกว่าไงวะ
ว่า
คนตายอะบทของไบร์ทอ่ะมันบอกว่าตามรับบทเป็นคนตายตายใช่ไหมล่ะ คนตายชื่อแอนนัทใช่ก่อน
อืม หลุมดำ อ๋ออ๋ออ๋อเออใช่ละ ไอโคสุเกะคือแอนัส
จะหมดแล้ว ชาร์จอีกไม่ต้องชาร์จแล้ว
แล้วหัวไงนี่ พอขึ้นเครื่องไปคนนั้นก็เห็นชายคนนั้นขึ้นเครื่องมาด้วย โคสุเกะยิ้มให้กับชายคนหนึ่งไม่ใช่โคสุเกะ แอนัสยิ้มให้กับชายคนหนึ่งที่นั่งแถว 4A และเขาก็เดินไป ไอ้โต้งเงียบก่อน
เออ
พอขึ้นเครื่องไปคนนั้นก็เห็นชายคนนั้นขึ้นเครื่องมาด้วย โคสุเกะ ไอ้นัสยิ้มให้กับชายคนหนึ่งที่นั่งแถว 4A และเขาก็เดินไปแถว 1C ซึ่งถ้าแถว C มีเพียงเขาคนเดียวที่นั่ง นั่งอะไรวะ ปกป้องนี่อะไรไม่รู้ เราแอร์ช่วยกัน เราแอร์ช่วยผู้โดยสารเก็บของ แอร์โฮสเตสกับสจ๊วต เดิน แอร์โฮสเตสกับสจ๊วต แอร์โฮสเตสกับสจ๊วตเดินเข้ามาบริเวณทางเดิม โอ้นี่แอร์โฮสเตสหรือเธอแท้ โอ้นี่แอร์โฮสเตสหรือเธอเที่ยวทานกันแน่เนี่ย ยูโกะใครวะ ยูโกะคือคนตายใช่ไหม
ไม่ใช่ยูโกะคือคนฆ่า
ไม่ใช่ยูโกะคนฆ่ายูโกะเป็นใคร
ยูโกะ
ยูโกะเป็นโสภินอะไรสักอย่าง
แล้วมึงไม่หยุดเหรอ
ผมไป อ่ะหยุด
แหมคุณพ่อก็ไม่ต้องชมขนาดนั้นก็ได้นะคะ
เดี๋ยวเอาใหม่
นะคะ
ตั้งแต่แรกเลย
เอาเหรอ
พ่อเมื่อกี้ไฟเสียไอ้โต้มาพูดเสียเอาใหม่มา1 2 3
คุณพ่อว่าหนูแต่งตัวโอปะคะ
ก็ใช้ได้นะ ลูกสาวพ่อแต่งก็สวยอยู่แล้วล่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า ดูเธอออกจะเซ็กซี่ยามที่โอ้คือยามเธอสายเอวสายเอว
แหมคุณพ่อก็ไม่ต้องชมขนาดนั้นก็ได้นะคะ
คนนั้น แต่ผมว่าพี่รันแต่งตัวแบบนี้ก็ดูอ้วนนิดนึงครับพุงแลบเชียว
เจ้าเด็กบ้าว่าฉันเสียหายหมด
รัน
สูบได้ว่าพี่จริงๆนะคะคุณพ่อ
โถลูก เดี๋ยวขึ้นเครื่องก็สูบไม่ได้แล้ว ขอสักมวนหน่อยเถอะ
คนแก่นี่นะสอนเด็กอย่างหนึ่งแต่กลับคำ สอนเด็กอย่างหนึ่งแต่กลับทำอีกอย่างหนึ่ง
ว่าไงนะเจ้าโค
พูด
เน็ตไม่ดีอะบอล
ตอนนี้เหลือเวลาอีก45 นาที เรารีบไปขึ้นเครื่องรอดีกว่า
เฮ้ยบอเอาใหม่เอาใหม่ได้ก่อน
ไม่พูดอุบไปเลย
ตอนนี้เหลือเวลาอีก45 นาที เรารีบไปขึ้นเครื่องรอดีกว่า
คุณลุงครับผมปวดชิงช่องอ่ะพาผมไปห้องน้ำหน่อยนะ
งั้นรันไปรอที่ทางเข้าก่อนนะ พ่อจะพาโคนันไปห้องน้ำก่อน พอดีพ่อก็ปวดหนองด้วย
โอ้ อัดเสียงอยู่
ผมก็พูด ช่วยตัวเองได้นะ
ช่วยตัวเองได้นะ
ครับ โคสุเกะใครวะโคสุเกะใครวะ พอ